สวัสดีค่ะ เปิดตำนานวัดเขาอ้อ แก้ของสุดยอดวิชาไสยเวท วัดดังที่ช่วยคุณปอย ในเรื่องทำไมดูเป็นคนดีจัง จากกระแสเรื่องเล่าสุดหลอนของปอยสาวนักเขียนที่ออกมาเล่าเรื่องทำไมดูเป็นคนดีจัง ในรายการ The Ghost Radio กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเป็นเรื่องราวที่เธอบอกว่าได้รู้จักกับหมอดูชื่อดัง และรับสิ่งของสายมูเตลู ก่อนชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว โดยเธอบอกว่าเป็นเรื่องราวของการถูกหมอดูขโมยดวง อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ เธอได้พูดถึงการเดินทางไปที่วัดเขาอ้อ เพื่อแก้ของไม่ดีออกจากตัวด้วยตัวเองนั่นเอง โดยวัดเขาอ้อตั้งอยู่ที่ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สร้างเมื่อพ.ศ. หนึ่งหกห้าหนึ่ง เคยเป็นสำนักพราหมณ์ผู้เรืองเวทมาก่อน ซึ่งเป็นสำนักทิศาปาโมกข์ ตามคำตำนานบอกว่าความรู้ในสำนักตักศิลาเขาอ้อแบ่งเป็นสองเรื่องคือ วิชาธรรมศาสตร์อันเกี่ยวข้องกับการปกครอง การสร้างบ้านแปลงเมือง การทำมาหากิน และอีกสายคือวิชาเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมไสยศาสตร์การแพทย์ วัดเขาอ้อเป็นแหล่งวิทยาคมทางไสยศาสตร์มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัยโบราณ พระเกจิอาจารย์หลายรูปที่เกี่ยวข้องกับวัดเขาอ้อเช่น พระอาจารย์ทองเท่า พระครูสิทธิยาภิรัตน์ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ พระอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลา พระครูพิพัฒน์สิริธร อาจารย์คงวัดบ้านสวน พระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ ส่วนฆราวาสที่เป็นลูกศิษย์วัดเขาอ้อ ที่คนทั่วไปรู้จักคือพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักษาราชเดช ตำนานวัดเขาอ้อเล่ากันว่าแต่เดิมเป็นที่บำเพ็ญพรตของพราหมณ์หลายรุ่นเนื่องจากในอดีตเมืองที่เจริญละแวกนั้นได้แก่สทิงปุระหรือสทิงพาราณสี ซึ่งก็คืออำเภอสทิงพระ ซึ่งตามประวัติอำเภอนี้เกี่ยวข้องกับพราหมณ์อยู่มาก สมัยศรีวิชัยที่ศาสนาพุทธแผ่อิทธิพลทั่วแหลมมลายู บริเวณดังกล่าวในเขตเมืองพัทลุงในปัจจุบันยังเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของพราหมณ์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นเมืองที่ชุมชนหนาแน่นที่สุดในขณะนั้นมี พราหมณ์ผู้ทรงวิทยาคุณฤาษีคณะหนึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ที่ถ้ำบนเขาอ้อจนเกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ตามตำราอาถรรพ์พระเวท พระเวทอันดับสี่ของคัมภีร์พราหมณ์ แล้วได้ถ่ายทอดวิชานั้นต่อๆกันมาพร้อมกันนั้น และยังจัดตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ผู้สนใจ ทั้งนี้มีการถ่ายทอดวิชาต่างๆให้พราหมณ์อาจารย์สืบต่อๆกันมา นอกจากวิชาในเรื่องการปกครองตามตำราธรรมศาสตร์แล้วก็ยังมีเรื่องพิธีกรรม ฤกษ์ยามการจัดทัพ ตามตำราพิชัยสงครามตลอดจนไปถึงไสยเวทและการแพทย์ตามตำนานบอกวิชาสองสาย สืบทอดโดยพราหมณ์คณาจารย์ผู้เฒ่าสองคน ซึ่งสืบทอดกันมาคนละสาย สำนักเขาอ้อในสมัยนั้นเป็นสำนักทิศาปาโมกข์จึงมีพราหมณ์อยู่สองท่านเสมอ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์ผู้บรรลุพระเวทหลายคนได้ฝังร่างไว้ที่นั่น สถานที่นั้นจึงสำคัญ พราหมณ์ผู้เฒ่าจึงได้เล็งหาผู้ที่จะสืบทอดและรักษา ประกอบกับขณะนั้นอิทธิพลของทางพุทธศาสนาแผ่เข้ามารายล้อมเขตเมืองพัทลุงแล้วบริเวณข้างๆ เขาอ้อมีวัดอยู่หลายวัด วัดใกล้ที่สุดคือวัดน้ำเสี้ยว มหาพราหมณ์ทั้งสองท่านเล็งเห็นว่าต่อไปภายภาคหน้าพุทธศาสนาจะยั่งยืนและแผ่อิทธิพลในดินแดนแถบนั้น การที่จะฝากอะไรไว้กับผู้ที่ยั่งยืน มีอิทธิพลน่าจะเป็นการดีจึงตัดสินใจนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งมาจากวัดน้ำเสี้ยว ให้มาอยู่ในถ้ำแทนแล้วมอบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของบุรพาจารย์พราหมณ์ให้พร้อมทั้งถ่ายทอดวิชาทางไสยเวทให้รวมทั้งวิชาการแพทย์แผนโบราณ ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ